สาม
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Premio Auto ค่ะนำเข้ารถหรูทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ จะพาทุกท่านมารับชมกับคันสีเหลืองคันนี้ค่ะ ที่สามารถขับขี่ในบนท้องถนนในชีวิตประจำวันได้ และที่สำคัญค่ะ ยังสามารถลง track หรือสนามแข่งได้อีกด้วยกับ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมกันค่ะ ด้วยความที่รูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็ความเท่ของในตัวพอร์ชอยู่แล้วเนาะ ใครๆก็ชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าด้านหน้าของตัวรถและก็สัญลักษณ์ของพอร์ชนั่นเองค่ะ ในรถคันนี้ค่ะ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T อาจิมองดูว่าเหมือนเขาเป็นวาฬเพชฌฆาตนั่นเอง เพราะว่าสามารถลงในสนามแข่งได้อีกด้วย แล้วก็ด้วยความที่ด้านหน้าค่ะ โค้งมนแบบนี้เลย นี่ด้านหน้าโค้งมนสวย แล้วก็จะมีช่องด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่เหมือนกับตัวปากฉลามวาฬหรือว่าฉลามเพชฌฆาตนั่นเองค่ะ ถือว่าสวยนะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้าก็มีมาให้ใช้งานด้วยค่ะ ก็เพื่อการขับขี่บนท้องถนนทั่วไป เวลามีรถตัดผ่านหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้าให้อีกด้วยค่ะ ตัวฝากระโปรงด้านนี้จะเป็นช่องเก็บของหรือช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวอาจิไปเปิดให้ดูกันด้วย คันนี้ถือว่าสวยนะและเท่ด้วย ไม่ใช่แค่ คุณผู้ชายขับได้อย่างเดียวนะ คุณผู้หญิงก็ขับได้เพราะคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน ทางฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเขามีโช้คค้ำนะ เพื่อให้เราเปิดการใช้งานได้สะดวกเวลาอยากจะช้อปปิ้งอยากใส่ถุงช้อปปิ้งแบบนี้ก็สามารถเก็บของได้สะดวกเลยค่ะ เปิดขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลย มีอุปกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของตัวแท่นวางกรณีฉุกเฉินเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้รถด้านหลังเข้ามาชน มีตัว มีไฟส่องสว่างด้วยนะ จะเป็นไฟด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถ จะมีการฉีดชำระล้างให้กับตัวไฟด้านหน้าค่ะ เวลาเราก็สนามแข่งมันมีหลายแบบเนาะ หรือว่าการขับขี่บนท้องถนนทั่วไปก็ฝนตกหรือว่าโดนโคลนโดนแมลงพวกนี้ก็สามารถฉีดชำระล้างได้ด้วย นี่ค่ะ ด้านล่างค่ะ ไฟ daytime กับไฟเลี้ยวนี่จะอยู่บริเวณด้านนี้เลย ก็ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยตอนเนี้ยที่เราพูดกันอยู่ตอนเนี้ยอาจิมองเหมือนเป็นวาฬอะที่เขาว่ายน้ำอยู่ มันดูสวยแล้วก็ดูน่าเกรงขาม ดูน่าใช้งานแล้วก็เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นะ ดูดุมากๆเลยค่ะ มาที่ล้อด้านข้างค่ะ ทางฝั่งด้านนี้นี่ ทางฝั่งด้านข้างยังมีไฟเลี้ยวด้วยนะ ตรงด้านข้างของตัวรถ แล้วก็ตัวล้อค่ะ จะเป็นมองเป็นสีเทา เป็นสีเทาดำนะ แล้วก็จะมีประกายนิดนึง มีสัญลักษณ์ของพอร์ชที่เป็นสีดำค่ะ ตรงนี้มีเส้นตัด ด้านหน้าจะเป็นจานเบรกขนาดใหญ่พร้อมรูระบายความร้อนค่ะ ยังเป็นตัวเบรกที่ให้มา สี่ pot ด้วยนี่ตัวคาลิปเปอร์ที่ใส่มามีตัวฟอนต์ของ Porsche มาค่ะ ด้านในก็จะเป็นสีดำออกสีดำๆด้านๆเนาะเทาๆหน่อย ตัวรูระบายความร้อนนี่ก็ อย่างที่บอกไปว่ารถคันนี้สามารถใช้บนท้องถนนได้ แล้วก็ขับขี่บนสนามแข่งได้ ก็เลยทำจานเบรกออกมาให้มีรูระบายความร้อนที่เยอะมากๆเลยค่ะ ทางฝั่งด้านนี้เราจับแล้วจับอีกตรงนี้ค่ะ เป็นตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ เปิดดูเปิดทางฝั่งด้านหน้าได้เลย ขับรถเข้าไปก็เติมน้ำมันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อี ห้า อี สิบ หรือว่าตัว เก้าแปดเก้าห้า ค่ะ แล้วก็ปิดแบบนี้ได้สะดวกเลยค่ะ มาที่กระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเทานะ มีการตกแต่งด้านข้างตรงนี้มันเป็นส่วนแบบว่า ลึกเนาะ เหมือน เขาเรียกว่าขุดใช่ไหมตรงนี้ให้มันเป็นช่องโหว่หรือช่องว่างตรงนี้ค่ะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ทางฝั่งกระจกเนี่ย ทัศนวิสัยในการใช้งานก็ดีมากๆด้วย เห็นแบบนี้นะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ มาที่ ด้านข้างตัวรถในตัว Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T จะมีตัวสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์เห็นนะคะ มีตัวฟอนต์มา ติดด้านข้างมาแบบนี้เลย แล้วก็ทางฝั่งของตัวสเกิร์ตด้านล่างค่ะ ก็ถือว่าสวยงามด้วย ทำออกมาได้ดีให้เข้ากับการใช้งานด้วย ทางฝั่งด้านบนตรงนี้มีตัวตัดเส้นนะ เพิ่มมิติของตัวรถค่ะ จนถึงด้านหลังตรงนี้ที่อาจิจับอยู่เลย ตรงนี้จะเป็นเวลาเราขับไปหรือว่าอยู่ในสนามแข่งต้องใช้ความแรง แล้วก็ความเร็วอาจจะเกิดการร้อนของตัวล้อด้านหลังตรงนี้ตัดผ่านไปแบบนี้เลย ก็เพื่อระบายความร้อนระบายอากาศนั่นเองค่ะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ช่องลมใหญ่มาก นี่ตัวการขับขี่ที่เป็น แอโรไดนามิก เนาะ แล้วก็อ่ะนี่เวลาเปิด ยกขึ้นค่ะ กระจกไม่มีขอบ เวลาเปิดการใช้งานปิดการใช้งานตรงนี้ก็คือจะเป็นประตูแบบรถสปอร์ตที่น่าใช้มากเลยค่ะ ก็ถ่ายรูปได้สวยๆด้วย อ่ะมามาดู เรื่อยๆเลยค่ะ มาที่ล้อด้านหลังค่ะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้พาดูสเปคแล้วก็ขนาดยางนะ ตัวยางจะเป็นยางมิชลินทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ตัวสเปคยางขนาดยางค่ะ คันนี้จะเป็น สองหกห้า นะ ทับ สามห้า เหมือนกันมีตัวฟอนต์ของ Porsche ค่ะ แล้วก็จานเบรกยังมีรูระบายอากาศระบายความร้อนด้วยนี่เลยค่ะ ก็ เท่นะ เวลาเราขับไปอ่ะ พอเรามาดูตัวรถจริงๆแล้วอ่ะอาจิว่า ไม่รู้เลยว่ารถคันนี้มันอยู่ในสนามแข่ง นึกว่าแบบว่าจะขับขี่แบบว่าทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ถือว่าเท่แล้วสวยมากๆ อ่ะ ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายสวย ด้านหน้าว่าสวย ไฟท้ายก็สวยเป็นเส้นตัดนะ ไม่ได้เป็นดวงกลมๆ ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน แล้วด้านข้างตรงนี้ก็เป็นแบบมนๆ โค้งๆ มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะเปิด ห้องเก็บของหรือว่าห้องสัมภาระด้านท้ายด้วย อ่ะ เดี๋ยวพาดูไฟด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ สักครู่นะคะ ใช้กุญแจเลย แล้วก็เสียบแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุน เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ ไหนๆก็มาแล้วนะ เปิดเลย นี่ค่ะ ไฟท้ายสวยมาก เป็นสีแดง แอล อี ดี ด้วยค่ะ นี่ เป็นสีแดง แอล อี ดี ด้วย ด้านหลังมีสัญลักษณ์นะ มีตัวสัญลักษณ์ของ Porsche ค่ะ พี โอ อาร์ เอส ตรงเนี้ยจะเป็นโครเมียมนะ เป็นโครเมียมแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์ด้านหลังที่เป็นตัวฟอนต์สีดำค่ะ ก็สีเหลืองตัวตัดเป็นสีดำก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะ มองเห็นแต่ไกลเลยเพราะว่ากระจกบานใหญ่ของรุ่นนี้ค่ะ ยังมีตัวท่อค่ะ ที่เป็นแบบว่าลมดับ เป็นท่อคู่ สตาร์ททีกระหึ่มดุดันมากๆ แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลัง สี่ จุดค่ะ นี่มีไฟส่องกรอบป้ายนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดดูด้านนี้กันค่ะ กระจกบานใหญ่ๆ แล้วก็ประตูบานใหญ่ด้วย สามารถเก็บของวางของจุของได้ มีที่เกี่ยวของให้ นี่ค่ะ สี่ จุดด้านบนก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นทางฝั่งของด้านนอกของตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เพราะว่ารถคันนี้ในตัว Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T จะสามารถนั่งได้ สอง ที่นั่งค่ะ คนขับแล้วก็ผู้โดยสารนั่นเอง นี่พูดแบบว่า เอาถ้าไม่มีคนขับขับยังไง ก็ต้องมีคนขับเนาะ นี่ค่ะ นี่มาที่ฝั่งประตูด้านข้าง ด้วยความที่รถคันนี้เราจะย้ำกันบ่อยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขับขี่บนท้องถนนหรือว่าบนสนามแข่ง เขาเลยตอบโจทย์ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเปิดที่ต้องลดน้ำหนักลงให้เป็นตัวดึงแบบผ้าค่ะ นี่ค่ะ ก็ ใช้งานได้ มีตัวปรับกระจกพับกระจก กระจกทั้งสองบานก็สามารถปรับลงได้ มีช่องวางของเนี่ย สามารถเก็บของวางของแล้วก็ดันเก็บไปได้เลย ด้านหน้ายังมีอีกให้ใช้งานเวลาเปิดเข้าเปิดออกก็สามารถเปิดด้านนี้ได้เลยค่ะ มา ก้าวตามมาจิเข้ามาด้านใน ทางฝั่งด้านนี้แผ่น scuff plate Cayman T แล้วก็ตัวเบาะเป็นการใช้งานที่เป็นแบบกึ่งนะ นี่เดี๋ยวเราเปิดแป๊บนึงนะ อ่ะ นี่ค่ะ เป็นไฟฟ้า สามารถปรับเอนเบาะปรับได้แล้วก็ปรับยกขึ้น เขาจะเป็นแบบ manual แล้วก็ปรับเลื่อนเบาะมาทางด้านหน้าด้านหลัง ปรับไม่ยากค่ะ เขาจะเป็นโช้คสปริงที่ดีดกลับ ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องใช้แรงเยอะ นี่ค่ะ ใช้งานได้สะดวก โอเค มาต่อทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็คือตัวปรับไฟด้านหน้าตัวรถสามารถปรับไฟใช้งานได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นออโต้ การปิดการใช้งาน มีตัวเบรกมือ เบรกมือจะอยู่ด้านนี้ค่ะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ ใช้งานได้เลย ตัวเปิดไม่ว่าจะเป็นห้องสัมภาระด้านท้าย หรือว่าห้องเครื่องด้านท้ายกับตัวเก็บของด้านหน้า สามารถเปิดได้จากปุ่มแจก็ยังหรูหราน่าใช้งานได้ค่ะ เป็นตัวกุญแจที่ได้เลยค่ะก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันต้องอะไรกันต่อค่ะดันลงขึ้นค่ะ ตัวล็อกอะจริงๆว่ามันล็อกง่ายนะ พอมันอยู่ตำแหน่งตรงกลางค่ะ เวลาเราดันขึ้นดันลงอ่ะ มันทำให้ผู้หญิงคนนึงอ่ะใช้ตัวล็อกอ่ะ มันได้สะดวก ถ้าอยู่ด้านข้างอ่ะ ถ้าไม่ใช่ไฟฟ้า มันต้องใช้แรงดันแบบอึดขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ใช้งานได้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วย นี่ก็จะคือ จะบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่อยากจะมีรถคันนี้สักคันค่ะ ตัวนี้จะเป็น Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T ค่ะ T คำนี้ย่อมาจาก Touring นั่นเอง และเดี๋ยวจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ